เอาพูดก่อนเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่ได้ยินคำถามแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
นิ่งอ่ะ ฝั่งนี้นิ่ง
อ่ะ พร้อมแล้วนะคะพร้อมนะคะเริ่ม อ่ะ
กับงานวันนี้ค่ะลูกค้า
เป็นไงคะ
งานวันนี้หน่อย
เพิ่งเอานี้หน่อย วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน MEP รามยอนนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่เคยมาร่วมงานที่สยามแบบนี้เลย แล้วก็วันนี้แฟนๆเยอะมากมาให้กำลังใจพวกเราก็ขอบคุณมากๆที่มาเชียร์พวกเราเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ MEP ด้วยที่เชิญเรามาในวันนี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ใหม่ที่แบบไม่เคยมาแสดงอีเวนต์ใช่แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าแปลกตาแปลกใหม่ดีเพราะว่ามีวิวจาก
ใช่
บี ที เอส ด้วย
มีคนยืนดูตรงนั้นด้วยก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ซึ่งแบบถึงอากาศร้อนแต่แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากนะ
โอ้โหแล้วเป็นเราเก่งมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แต่ก็แบบว่ามาตลอดอยู่แล้ว
เอาไปโอกาสได้ชิมมามาอย่าง
โมเต
มีครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วฮะ
อ่า
ทั้งสองรสชาติเลย
ไม่เออได้ชิมแล้วเป็นไงตัวส่วนตัวแล้วคือ
ครับก็อะอย่างผมก็ชิมไปสองรสชาติพวกเราก็กินสองรสชาติเลยนะคือสำหรับผมอ่ะมันอร่อยทั้งคู่แต่ว่าแบบอร่อยคนละแบบแบบบางทีอยากได้
แล้วแต่คนชอบ
feel แบบเฮ้ยรสจัดๆมากๆแบบเฮ้ยแบบโหอร่อยมากๆแบบสุดยอดเลย ก็เลยเอาเป็นรสไก่พริกไทยเลย
ใช่คือพี่ไทยดำเขาเตะจมูกมาก
จริง
หอมมาก
หอมมาก
อยู่ไกลมากแต่ก็เลยได้กลิ่น
คือรสชาติมันจะแบบพุ่งเข้าไปเลย
ใช่ถูกต้องแต่ว่า
เออ
อีกรสหนึ่งกุ้ง
กุ้งกระเทียมก็จะแบบว่า มีรสมีความนัวกว่าหน่อยอะไรเงี้ยเขามีเนยด้วย
ใช่
ซึ่งโดยปกติใครที่ชอบแบบรสแบบเออแซ่บๆอะไรแบบเนี้ย
กินเผ็ดน่าจะเป็น
ผมผมชอบกินเผ็ด
ผมว่าไม่ใช่ทางผม
พี่ตุ้ยแม้กินเผ็ดสุด
ไม่
อืม
ไม่
ไอ้ตุ้ยไม่กินเผ็ดเลย
ผมกินแต่ผมทนได้ไม่ให้เท่าพวกคุณเฉย
พริกพริกเดียวที่กินได้คือลูกชุบลูกพริก
ไม่
ลูกชุบลูกพริก
ก็กินได้เรื่อย
แต่ถ้าให้พี่เดาต้องเป็นเลโก้แล้วแหละ
ลูกชุบลูกพริก
อ่า
อะไรนะ
เออ
เอาความแซ่บนี่คุณไปเอามาจากไหนเนี่ย
เออ
นี่คุณวัดจากขนาดเม็ดเหงื่อผมหรือเปล่า ครับก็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 ปฏิเสธไม่ได้ก็ชอบกินเผ็ดจริงๆครับผม ก็เลยเลือกเป็น black pepper chicken ramyeon ครับผมก็เลย
อย่า
รู้สึกว่ารสนี้คือตอบโจทย์เราได้แหละ แบบไก่กระเทียมโอ้ไก่แบบพริกไทยดำมันแบบมันมีความแบบ ผมว่ามันมีความนัวผมแบบพริกไทยดำเป็นสิ่งที่ผมกินบ่อยมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมพกไปต่างประเทศด้วย
นี่
พริกไทยดำเนี่ยครับผม
ระหว่างเผ็ดกับเลโก้อันไหนเผ็ดสุดกัน
โอ้คำถามแต่ละคำถาม
เอา พริกกับเบเกิล
เออ
ต้องให้คนอื่นตอบปะ
เออ
อันนั้นให้พี่นัทตอบ
ๆพี่นัทตอบก่อนพี่นัทตอบ
เอาเอา
ตกใจเลยโยนมาซะ
น้องเราแซ่บแค่ไหน
แน่นอนครับว่าต้องเป็น เลโก้แน่นอน
เออ
ใครไม่ไปแซบสู้น้องผมได้นี่
เออ
ใช่ไหม
ใช่
spoil
ดีๆ ไม่ช่วยเลย
เอาเข้าคำถามต่อไปเลย
แต่วันนี้เราได้โชว์ stage ทั้งความฮอตของผลิตภัณฑ์ตัวเราและอากาศ
แล้วสภาพอากาศ
และอากาศ
ครับผม
เป็นไงคะ
อ๋อก็
สุดไหมคะ
จริงๆอ่ะ เราชินแล้วแหละเพราะว่าเหมือนเราแบบออกงาน outdoor บ่อยมากแล้วก็แบบว่าจริงๆเนี่ยเหมือนเราปรับตัวได้ทันแหละ แล้วก็วันนี้เหมือนแบบ list เพลงช่วยชีวิตเราไว้ประมาณนึงเพราะว่าจริงๆเนี่ยเพลงจะแบบโค้งฉ่ำอะไรเงี้ยแล้วก็มีสิทธิ์ว่านอกบนเวทีได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เหมือน
อ่าใช่
list เพลงช่วยชีวิตไว้ แต่จริงๆอ่ะ
ว่ามาแบบจอยๆ
เป็น
เออ
บ้างสนุกสนุกบ้าง
เพลงน่ารักน่ารักใช่
ให้ทุกคนลองตามเลย
ใช่
คือจะจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่างานนี้คือ extremely hot เลย คืออยากให้ดูมากไม่ใช่แค่พวกเราห้าคนตรงเนี้ยเนี่ยโบกกันโบกสะบัดพัดเสียเกียร์หลุดกันทุกคนนะตรงนี้
เนี่ยเนี่ยไอ้นี่ข่าวช่องอะไรครับที่บอกอยู่
เมื่อกี้ที่เอ็มบอกไม่เคยมาโชว์เวทีกลางแบบ
ใช่เวทีกลางนี้เลย
แค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่เคยเลยฮะเคยมาสยามแต่ว่าตรงทางเชื่อมพารากอนกับสยามสแควร์ไม่เคยเลย
คือแค่เดินผ่านเฉยๆไม่เคย
เดินผ่านอย่างเดียว
ไม่เห็นแบบอีเวนต์จัดหลายๆงานจัดอะไรเงี้ยก็แบบเดิน
ใช่
ซึ่งมันเห็นได้หมดเลยนะ
ผ่านไป
ใช่
เออแฟนๆสามารถดูเราแบบ
อ๋อคือเห็นผ่านตรงนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่บาง
ไม่ หมายถึงว่าแบบเขาอยู่บน
เอาจริงปะ
สามารถสามารถ
ไม่รู้
รถไฟฟ้าใช
เห็นได้
สามารถเห็นได้
่
เนี่ยบางคนมีธุระต่อก็แบบไม่ว่างก็มาส่งไปได้
ขอดูแค่ตรงนี้ก็ได้
คอนเสิร์ตคราวหน้าจัดตรงนี้ไหมล่ะ
เฮ้ยน่าสนใจนะครับ
โอ้ให้พี่ได้หอนะ
เล็กไปหรือเปล่าเล็กไปหรือเปล่า
ไม่ไม่
อ่ะให้ฝ่ายนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากเมฟรามยอนนะครับก็ให้โอกาส LYKN ได้มาแล้วก็เมฟนี่คือพวกเราก็ลองแล้วทั้งสองรสชาติเลยอร่อยมากๆไม่ว่าจะเป็นไก่พริกไทยดำนะครับผมไก่พริกไทยดำนะครับผมแล้วก็กุ้งเนย garlic บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ
ฝากด้วยครับรวมถึงซิงเกิล LYKN นะครับทุกซิงเกิลเลยครับ LYKN Official นะครับผมเพลงล่าสุดอย่างเพลง Like You ก็ได้คนแต่งเนื้อสุดพิเศษด้วย
วิเศษ
อย่างคุณตุ้ยชยะ
ทอน
พร ก็เป็นเรียกว่าเป็น เพื่อนนักเขียนมือ
ไม่
ทอง
นักเขียนมือ
ผู้แต่งเพลง Like You
นี่
ที่มีเนื้อหากิน
ใจ
กินตับวะ
ตอบเพลง
มีมีมีให้พูดเพลงนี้นะมีอะไร
ว่าเพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเนื้อหาจะประมาณว่าคือถ้าเราไม่มีแฟนคลับอะไรแค่ก็น่าจะแบบไม่ได้มีความสุขขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
เราประสบความสำเร็จได้ก็ขอบทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเป็นเพลง Like You นะครับ
จริงๆเป็นครั้งแรกเหรอคะที่ตุ้ย ลงมา
เฮ้ยไม่ใช่
แต่
จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็มีส่วนร่วมบ้างอย่างเพลงอยู่มากแล้วก็สิทธิ์รับวิวไปแล้ว
หลายหลายเพลงแล้วนะ
ไอะอย่างเพลง LYKN อ่ะก็คือที่มีส่วนร่วมก็คือเพลงฉ่ำแต่ว่าเพลงพงกับหยอกไม่หลอกก็มีไปแบบแตะๆบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเพลงฉ่ำครับหลักๆแล้วก็เพลงนี้คือได้มาแบบแต่งทั้งเพลงเต็มตัวคือได้
เออ
compose ด้วยก่อนหน้านี้จะแต่ง lyric อย่างเดียวแต่ว่าเพลงนี้คือได้ compose ด้วยแล้วก็มีพี่แกงช่วย produce
ถามเพื่อนในวงตอนที่เขาแต่งมาทั้งหมดแล้วเอามาให้ดู ความรู้สึกแรกคืออะไรเพราะว่าเต็มเพลงเลยเนาะ
ตอนแรกผมฟังก็ผมชอบนะครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มีความหมายดีเนื้อเนื้อเพลงมันก็เขียนถึงแฟนๆทุกคนนะครับตุ้ยก็เขียนจากที่เขา
คือไปด้วยคือไป
รูปอะไรรูปอะไรตุ้ย
ไม่มีอะไร
นั่นแหละน้องก็เขียนจากใจจริงๆแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนได้ฟังใช่แล้วพอผมฟังก็ผมชอบอะครับแต่น้องมันตอนแรกมันก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบมันจะเพราะหรือเปล่าอันนี้จะผ่านหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ได้พี่แกงช่วยปรับแต่งอะไรอย่างนี้จนออกมาเป็น perfect version
จะผ่านไหมจะผ่านไหม เราเกลาอีกทีนึง ใช่เพราะตอนแรกผมฟังรู้สึกว่ามันเหมือน reference แบบพวกแบบ โอ เอส ที จากซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยอยู่นั้นเลยแบบแซมคิมอะไรเงี้ยคือ
อ่า
อย่าไปพูดเยอะ
นั้นไป ที่จริงแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆเออเป็นอะไรเรียกว่าไอดอลเหรอ
ไอดอลไอดอล
Inspiration
ครับผม
เออ
แต่เรามีแชร์ไหมคะเพราะมันเป็นเพลงที่เราอยากมอบให้แฟนๆได้มีแชร์ไหมคะว่าแบบเราอยากให้ถ่ายทอดความรู้สึกเป็นแบบไหนให้เขา
เออผมคิดว่าตุ้ยเรียบเรียงมาดีมากเลยครับเพราะว่าเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเอ้าเอ้าผมพูดจริงๆผมรู้สึกว่ามัน
เออ
เป็นแบบคำพูดที่แทนใจพวกเราทั้งหมดเลยพวกเราไม่ต้องไปแตะอะไรเลยตุ้ยรู้ดีที่สุดอยู่แก่ใจ
คือก็จะมีตอนอัดที่แบบว่าแต่ละคนอยากร้องยังไงก็แบบทุกคนก็จะมีสไตล์การร้องของตัวเองอยู่แล้วเช่นแบบผมแต่งมาผมก็ค่อนข้างวางไว้ประมาณนึงว่าจะให้ใครร้องท่อนไหนก็แบบจะวางว่าท่อนนี้น่าจะเป็นคนนี้ร้องน่าจะแบบหมายถึงว่าถ้าให้สมมติท่อน
เออ
pre-hook เป็นเลโก้อะถ้าเป็นคนอื่นร้องก็จะไม่พอท่อนเลโก้ร้อง pre-hook เราเราก็คิดมา
เออภูมิใจไหมคะพี่คนนี้ ภูมิใจ
ภูมิใจไหมครับพี่คนนี้
เขาถามเธอ
เขาถามคุณ
เอาตอบแบบออกสื่อ
อ่า
ไม่ต้องออกสื่อก็จะบอกว่าภูมิใจครับผม
อ่า
อยู่แล้วก็
ลุกแวบ
อย่างอย่างที่บอกครับว่าเราทั้งหมดก็ผ่านการคัดเลือกมาจากรายการ Survivor อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการคัดเลือกมันก็มีอะไรที่เขาก็น่าจะมองเห็นอะไรสักอย่างในตัวของพวกเราอย่างเงี้ยครับผมก็ทุกวันนี้เป็นเหมือนบทพิสูจน์ให้พวกเรา คุณค่าและคู่ควรกับสิ่งที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้ดีกว่าครับผมทุกคนก็มี skill ที่เด่นในแต่ละทางอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง อย่างทางนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากกับวงในอนาคตจะทำให้ LYKN ได้มีเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นลายเซ็นของตัวเองด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมากครับผม
อ่ะนอกจาก
เพลงและซีรีส์
นี่
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ในฐานะนักแสดงห้า
เขาดาวได้เลย
ใกล้แล้ว
ท่าน
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว
เออ
ไม่นานเกินหรอก
บอกเลยว่าที่อยู่ทุกวันที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นนักแสดงและเป็นศิลปินด้วย
เอ
เฮ้ย
อ
เอ้ย
โอ้ยขิงเลยครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ซีรีส์ชื่อ Tempo Heart That Skip a Beat
เออ
ก็เมื่อวานได้ปล่อยเอ่อ
เรียกว่าเป็นเหมือนแบบการเตรียมตัว
intro intro ไป intro ครับใช่
เตรียมเตรียมตัว
เตรียมตัวไม่ก็คือเป็นการแบบว่าเป็นการแบบว่ารีวิวว่าแต่ละคนแต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างแบบนิสัยเป็นยังไง
อี พีศูนย์อี พีศูนย์นั่นเอง
แล้วก็เออแต่ละคนมีนิสัยยังไงเนาะ
ได้
feel นี้
ครับผม
เป็นเกริ่นเกริ่นปมปมตัวละครเล็กน้อยพอให้แบบทุกคนได้ได้รู้จักว่า
อ่า
อี พี หนึ่งจะเจออะไรบ้าง่ในซีรีส์จะเจอแต่ละคนยังไงบ้าง
ใช เพราะว่า อี พี หนึ่งก็วีคหน้าแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเพราะพวกเราตอนนี้ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วเหลือแค่คิวเดียว
มีอะไร
คิวเดียว
เท่านั้นใช่
ไม่เนี่ยเขาปิดตัว
อ๋อ
เออ
สามคนนี้ไปแล้ว
เขาปิดตัวละครเรียบร้อยแล้ว
ปิดตัวละครแล้ว
เหลือ
เหลือ
เอา
สองคน
สองสอง
เราสบายไปแล้วเหรอ
สองหน่อ
สบายแล้ว
ใช่
โอเค
มีก็พยายามแต่ว่าแต่ว่าเรียกว่าสบายแล้ว
ยังครับ
เรียกว่ารอเจอทุกคนที่ first อีพี
เรียกว่าเรียกว่าปิดบทดีกว่าแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นปิดฉาก
อ่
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 า
า
า
ซึ่งเราจะมี first อี พี ด้วยเราจะมี first อี พี ด้วย
ถูกต้อง
ที่ไหนครับที่ไหนครับที่ เอส เอฟ Central World นะครับก็บัตรโซเอาไป
ขายขายหมดแล้วด้วย
ใช่โซเอาแล้ว
แล้ว
ก็เจอกันได้
ก็ใครมีบัตรก็อยากให้มาเจอกันเยอะๆ
ใช่เพราะว่าตกใจเหมือนกันตอนแรกเนี่ยผมว่าทำไมมันถึงโซเอาเร็วขนาดนี้จะพูดเลยนะพูดเลย
อ่า
ไม่ไม่จะบอกว่าใครที่ไม่มีบัตรก็รอติดตามได้ใน จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับแล้วก็
อ่า
Netflix นะครับ
Netflix ครับ
ได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
สิบสามธันวา
เออสิบสามธันวา
สิบสามธันวาได้เลยครับ
นี้ครับใช่ก็
อี พี แรก
เอ่อสองทุ่มครึ่งครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็สามทุ่มครึ่งเวลา Netflix ครับผม
เออ
เล่นกับเล่นเล่นห้าคนแล้วก็มีพีเอสแล้วก็หลายๆคนเลยครับใช่ที่เป็นนักแสดง
ใช่พี่
จี เอ็ม เอ็ม ทีวี
ชอบไหมคะ การแสดงอะไรเงี้ยพอได้มาลองแล้ว
ผมว่าก็สนุกเลยนะครับ มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่เรายังไม่เคยทำจริงๆแล้วก็มันค่อนข้างต่างกับการมา perform บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันปกติเรา perform บนเวทีคือเราต้องมองกล้องทุกกล้องอะไรพอไปถายจริงๆเหมือน
เราต้องห่ลบก่อน
ห้ามมองกล้อง
แบบ เหมือนเราลืมไปว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้าเราแล้วบางทีมา perform ก็เอ๊ะลืมมองกล้องอะไร
ใช่มันก็ต้องแบบแยกแยะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แบ่งแบ่งสองโลกนิดนึงแบ่งสองโลกนิดนึง
ในในก็ทำได้ดี
เลโก้ต้องทำให้ดี อันนี้คือความคาดหวังของเสียง
ในละครอันนี้
อันนี้คือเสียงคอมเมนต์เริ่มมาเหรอ คอมเมนต์เริ่มมาแล้วก็อ่าเรียกว่าเต็มที่แล้วกันเต็มที่กับซีรีส์เรื่องแรกของตัวเองมากเลยครับก็ยังไงก็ หวังว่าจะทุกคนจะชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าบททุกอย่างก็เขียนออกมาให้เป็นพวกเราในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แฟนคลับจะต้องภูมิใจแล้วกัน
นึกว่าในก็มีแบบเออมีรุ่นพี่ที่เคยเขาแสดงมาแนะนำอะไรอย่างงี้
ใช่ พี่ๆใน จี เอ็ม ที วี เหรอฮะ
ไม่รู้
อ๋อ
ครับก็เรียกได้ว่าแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆในค่ายเยอะแยะครับผมเรื่องการแสดงซีรีส์กันเตรียมตัวกันแสดง
พูดจริงพูดมาหมด
มันตะกุกตะกักอะไรขนาดนั้นนะ
มันก็เลยต้องเรียกว่าเรียกว่าค่อนข้างที่จะผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าดำเนินไปได้ด้วยดีครับขอบคุณคุณครูของพวกเราทุกคนนะครับผม ครับ
ทำไมพวกพี่ๆเขาต้องมองเราขนาดนี้
ลุ้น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 
ถ้าน้องพูดอยู่ก็ให้ความสนใจ
ใช่
อ่ะนี่เริ่มจากตุ้ยก่อนตุ้ยไปเล่นกีตาร์ให้
ครับ
งานนี้ฟัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผม
อะไรนะ